วันนี้จะพูดถึงเงินเยียวยานักเรียนนะครับที่ภาครัฐได้มีมาตรการช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีภาระค่าใช้จ่ายกับบุตรหลานนะครับโดยจะให้ สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคนนะครับดังนั้นพ่อแม่ที่มีลูกเยอะและอยู่ในวัยเรียนทั้งนั้นอันนี้ก็จะได้เงินเยียวยาตรงนี้หัวละ สองพัน บาทด้วยคูณจำนวนลูกเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประถมมัธยมหรือแม้กระทั่งอาชีวะ ไม่ว่าจะเป็นปวช ปวส หรือกศนก็ได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็มีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นกศนนี้ต้องเป็นสัญชาติไทยอายุไม่เกินสิบแปดปีและอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับการดูแลด้วยนะครับรวมไปถึงต่างสังกัดที่ไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกรุงเทพมหานครพัทยาอันนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีโรงเรียนตชดครับสำนักงานพระพุทธศาสนาก็มีโรงเรียนพระปริยัติธรรมสามเณรก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีสังกัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับรวมไปถึงกระทรวงแรงงานที่มีโรงเรียนในสังกัดได้ครบทุกคนครับ สองพัน บาททุกคนทุกสังกัดนั่นเองนะครับส่วนเงิน สองพัน บาทนี้นายกรัฐมนตรีย้ำชัดเลยนะครับว่าเงินนั้นห้ามโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนประเภทไหนก็ตามหักค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายค้างชำระกับโรงเรียนเงินนี้จะต้องโอนตรงไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นผ่านทางบัญชีธนาคารหรืออาจจะเป็นการให้พ่อแม่ผู้ปกครองไปเซ็นรับเงินที่โรงเรียน สองพัน บาทถ้วนๆห้ามหักแม้แต่บาทเดียวครับยกเว้นนะครับเท่าที่ผมสอบถามกับภาคธนาคารมาถ้าโรงเรียนโอนไปยังบัญชีพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่ใช่ธนาคารกรุงไทยอย่างเช่นกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาจะเปิดบัญชีกับธนาคารกรุงไทยถ้าเป็นการโอนต่างบัญชีธนาคารแล้วก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมทางการโอนอยู่ไม่เกินแปดบาทครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องระบุชัดเจนนะครับว่าเงิน สองพัน บาทส่งตรงไป สองพัน บาทแต่หักแค่ค่าธรรมเนียมไม่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนอันนี้ก็ขอความเป็นธรรมให้กับโรงเรียนและเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันกับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ